บูม กิตก้อง กิตก้อง คำกฤษ เดิมชื่อว่าปิยพันธ์ คำกฤษ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จังหวัดนนทบุรี เป็นนักแสดงชาวไทย จบการศึกษาในระดับอาชีวศึกษาที่โรงเรียนทักษิณาบริหารธุรกิจศึกษา ระดับอุดมศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้เข้ารับราชการเป็นทหารอากาศ หก เดือนในสังกัดกองพันทหารอากาศโยธินหนึ่ง ซึ่งล่าสุดได้คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปีแล้วสำหรับคู่รักมาราธอนอย่างพระเอกหนุ่มวิก เจ็ดสี บูม กิตก้อง คำกฤษกับแฟนสาวกิฟต์ ดาราภาดา จนในที่สุดรักก็สุกงอมเตรียมควงแขนเข้าสู่ประตูวิวาห์อีกคู่ค่ะ ล่าสุดบูม กิตก้องได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย โดยมีกิฟต์ ดาราภาดา นั่งอยู่เคียงข้างพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า พาคุณพ่อคุณแม่มาสู่ขอครับ คุณพ่อของน้องก็อนุญาตแล้ว สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งต่อมากิฟต์ ดาราภาดา ก็ได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า มีหนุ่มพาคุณพ่อกับคุณแม่ของเขาเข้ามาพบคุณพ่อของเราค่ะ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็น ยินดีต้อนรับลูกชายคนโตของคุณพ่อเข้าสู่บ้านเราค่ะ และขอฝากตัวเป็นว่าที่ลูกสาวคนโตของบ้านคุณพ่อคุณแม่มีจาด้วยนะคะ